พี่กบก็อยู่ในแปลงของปรงเขาชะเมานะครับ ซึ่ง เป็น สายพันธุ์เขาชะเมาแท้ๆเลยนะครับ อยู่ในพื้นที่ของ อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะเพื่อนจะเห็นว่าต้นปรงมีนะไซส์ขนาด1เมตรเมตรกว่าแล้วนะครับ ถ้าดูก็คือเราดูที่พูดถึงลำต้นนะครับ ความสูงที่ลำต้นนะฮะส่วน นอกนั้นก็เป็นใบนะเพื่อนๆครับ ก็ส่วนของใบไม่วัดนะฮะแต่เขาจะวัดกันที่ตัวลำต้นเลยตั้งแต่ โคนเลยนะฮะจนถึงเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยนะครับ ก็ประมาณเอานะครับไม่เป๊ะนะฮะประมาณ1เมตรเมตร20เมตร50อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ นะให้เพื่อนดูนะครับว่า คือความสวยงามของปรงเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองนะขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ บางคนชอบทรงไหนชอบแบบไหนนะแล้วแต่นะตรงนี้ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ ความชอบนะเพราะฉะนั้น ต้นปรงเนี่ยนะครับ ต้นหนึ่งนะมันอาจจะเป็นต้นที่นะบางท่านเนี่ยอาจจะชอบมาก แต่ขณะเดียวกัน นะฮะบางท่านก็ไม่ชอบไม่ต้องการนะครับ คนชอบก็สามารถที่จะเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าต้องการก็จะเรียกว่าจะให้ราคาค่อนข้าง น่าพอใจสำหรับเจ้าของสวนนะครับ ส่วนเจ้าของสวนเองเหมือนกันนะฮะก็ไม่ใช่ว่านะการที่คนคนหนึ่งจะปลูกปงไซส์ขนาดนี้ได้อายุขนาดนี้ได้นะถ้าเขาร้อนเงินนะครับ คือถ้าเขาแบบว่าจะปลูกเพื่อขายเลยแบบ โฟกัสการขายทันทีทันใดเลยนะฮะก็คงไม่สามารถที่จะปลูกให้เราเห็นต้นไซส์ขนาดนี้ได้ อันนี้เขาปลูกแบบใจเย็นๆนะครับ เขาก็ชอบเหมือนกันนะฮะเขาก็ชอบเล่นปงเหมือนกัน เขาถึงปลูกแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้นานๆนะครับ ลืมๆไปเลยนะฮะแต่ถามว่าเขาต้องการรายได้ไหมต้องการสร้างรายได้ต้องการขายไหม ต้องการอยู่แล้วครับไม่มีใครนะฮะที่ว่าไม่ต้องการขายถ้าหากว่าเขาขายในราคาที่พอใจนะครับเพื่อนๆครับที่เขาได้ราคาที่พอใจเขาก็จะปล่อยนะครับ จำหน่ายให้คนที่ต้องการนะครับนี่คือบรรยากาศนะเพื่อนครับ แปลงนี้นะฮะ พี่กบก็ คือ พา เพื่อนๆหลายๆท่านที่ต้องการปรงเนี่ยนะครับ เข้ามา เอาไปปลูกนะครับบางคนเอาไปจัดสวนก็มาติดต่อพี่กบมาได้ตลอดเลยนะเบอร์นี้นะที่พี่กบให้เบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะดูความคืบหน้าในสิ่งที่ เป็นของต้นไม้สวยงามนะครับเป็นไม้ประดับสวน เป็นไม้หายากนะถ้าบางที่ก็หายากมากๆเลยนะครับ พี่กบก็ให้ดูนะให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะเป็น แปลงปงนะครับที่นะฮะพี่กบ ทำการตลาดนะครับพูดตรงๆก็คือ ขายนะครับเพราะว่าในสวนพี่กบชอบเรื่องนี้มากนะฮะแล้วก็ปลูกในไร่นะ ทยอยปลูกเพิ่มขึ้นนะครับ โซนตรงนี้นะเป็นของพี่ชายพี่กบเองนะครับที่ แกปลูกไว้ร่วมเกือบ20 ปีแล้วนะครับประมาณร่วม20 ปีแล้วนะ20 กว่าปีก็มีบางต้น ตอนนี้ก็โอ้โหรกมากเลยนะเดี๋ยวพี่กบวันนี้ ก็ถือโอกาสมารื้อนะครับแปลงนี้นะครับมันมีหลายแปลงเนาะนะครับ มารื้อแปลงนี้ให้ เพื่อนๆดูนะฮะแล้วก็จะ เรียกว่า ค่อยๆนะครับ นะใครต้องการนะครับต้องการไซส์นี้นะครับซึ่งแต่ละ ต้นก็ราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วขึ้นแต่ความขนาดของความโตนะฮะความโตของต้นแล้วก็ความสูงของต้นด้วยนะครับนี่อันนี้ก็โตมากนะเพื่อนครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ประมาณสัก60 เซนได้นะเส้นผ่าศูนย์กลางความสูงก็อยู่ที่ประมาณเมตรแล้วนะต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโตมากๆนะครับ แล้วใบก้านใบนะเพื่อนๆเอามาดูใกล้ๆนี่ครับ แข็งแกร่งมากๆนะครับ สวยนะครับก้านสวยก้านใบสวยนะฮะ นะครับ นี่ ตอนนี้มันชนกันหมดแล้วนะฮะจำนวนต้นปงในแปลงนี้ก็ มากกว่า200 ต้นนะครับมากกว่า200 ต้นนะตอนนี้ก็ กำลังสวยเลยนะครับบางต้นเนี่ยกำลังมี นี่ฮะ แตกออกดอกแล้วก็มีการ เป็นผลแล้วนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็รออีกหน่อยหนึ่งก็สามารถที่จะ แค่ออกมาปลูกเพาะพันธุ์ต่อไปได้นะครับ เนี่ย ก้านใบปงเนี่ยมีความ เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์นะฮะใบเขาสวยยิ่งนะฮะตอนช่วงที่เขาเนี่ยเป็นในลักษณะรุ่นนี้นะครับใบรุ่นนี้จะสวยมากนะครับ ทรงเขาจะแผ่บารมีนะฮะเหมือนการเรียกว่าแผ่บารมีใบออกมาเนี่ยนะครับดูแล้วนะครับเป็น จัด สวนหน้าบ้านนะครับนี่รุ่นนี้ก็สวยนะครับ ตอนนี้รุ่นนี้นะฮะก็ต้องระวังเรื่องพวกหนอน พวกอะไรต่างๆแมลงมันชอบกินนะครับแต่ถ้าผ่านมาถึงรุ่นนี้แล้วนะก็ อยู่แบบนี้นะครับใบขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ได้เป็นนะฮะเป็นปีนะครับ แล้วจะขึ้นใบใหม่ขึ้นไปอีกนะครับเขา เป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบนะเพื่อนครับนี่คือสิ่งที่ความสวยงามนะครับพอใบหมดอายุมันก็จะค่อยๆตกไปลงแบบนี้แล้วเราค่อยๆตัดสางออกไปเนี่ยใบหมดอายุนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็สางออกไปค่อยๆตัดออกไปนะครับ ก็นะใครที่ต้องการปงนะพี่กบก็ ทำคลิปตรงนี้ก็คือโปรโมทนะครับต้องการ ทำการตลาดนะเผื่อใครต้องการก็ นะติดต่อพี่กบมาในเบอร์นี้ส่วนเรื่องของราคานะครับ ทักทายกันเข้ามานะคุยรายละเอียดต่อไปนะครับพี่กบไม่ได้ลงรายคลิป ในรายละเอียดมากในส่วนเรื่องของราคาหรืออะไรต่างๆนะครับให้ดูพื้นๆนะฮะในเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ก็ วันนี้นะขอบคุณมากๆเลยใครที่เคยนะฮะติดตามเรื่องปงเขาชะเมาในแปลงที่พี่กบเคยทำไว้นะครับ ก็วันนี้ก็ นะ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะก็ ขอ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆครับแล้วพบกันนะครับใน คลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับอันนี้เป็นต้นตัวผู้นะ ต้นตัวผู้ก็จะมีนะฮะช่อดอกตัวผู้แบบนี้นะครับเมื่อกี้ก็เห็นมาแล้วคือตัวเมียที่มีเมล็ดนะครับก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ นะโอเคเลยนะวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบใจก็ ติดตามต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ